แบบฝึกหัด ห้าจุดหนึ่งห้า การสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์ ข้อที่หนึ่ง สร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์นะคะ ข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ สิบ บวก เจ็ด นะคะ เราก็จะยกตัวอย่างเป็น ฉันมีหนังสือ วิชา ภาษาไทย สิบเล่ม หนังสือ วิชา ภาษาอังกฤษ เจ็ดเล่ม ฉันมีหนังสือ วิชา ภาษาไทย และหนังสือ วิชา ภาษาอังกฤษ ทั้งหมด กี่เล่ม ต่อไปข้อที่ หนึ่งจุดสอง นะคะ ยี่สิบลบหก นะคะ เราก็จะยกตัวอย่างเป็น การดา มีเงิน ยี่สิบ บาท จ่ายค่าปากกาไป หก บาท การดา เหลือเงิน กี่บาท